ล้วอาจารย์ต้องลงมาเคลียร์ลงมาแบบมันไม่มันไม่จำเป็นเลยอะค่ะแล้วคือเ okay. ข้าใจหนูอยู่กับบอสอะคะ่ะอาจารย์แล้วหนูหนูรู้ตลอดว่าอาจารย์แบบคอยป้อนงานให้คอยแบบผลักดันแฟนเก่าหนูอะคะ่ะนหนูรู้ว่าอาจารย์แบบ เป็นยังไงอะค่ะแล้วเ,เหมือนหนูไปทําให้มันแบบเป็นแบบนี้คะ่ะหนูเลยอยากาการาบขอโทษทอาจารย์นะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับก็เจ็บปวดสิ่งที่ผมทําได้ก็คือเกลื่อนเกลื่อนทั้งเลือดแล้วก็เกลื่อนทั้งน้าตาเพื่อมันต้องเดินหน้าต่อน้องเป็นผู้หญิงครับแล้วก็เป็นเด็กที่ สานึกแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับว่าต้องต้องแตแบงแถไปอีกแล้วผมไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ในแบบนี้เมื่อวานนี้ผมยังยังดุดันอยู่ยังพี่หนุม่มบอกว่าในรอบแปดเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมนี่ดุดันกว่านี้เยอะแต่ว่าในเมื่อเมื่อน้องโมนะครับแสดงความบริสุทธิ์ใจแ,แบบนี้ก็ไม่เป็นไรอาา์ก็ให้มันก้าวผ่านไปแล้วก็ไม่ต้องแตแน้แตเนหนกันอีกไม่ต้อง ไม่ต้องเหน็บแนมกันไม่ต้องเอาชนะกันอีกนะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ว่าจะคลิปต่างๆมันจะล่องลอยไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ให้มันผ่านไปขอบคุณมากขอใ้โชคดีขอบคุณค่ะเงินทองก็เอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์เกิดประโยชน์อยู่หล้นดูแลไปเองขอบคุณพี่นุ่มด้วยขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับก็จริงจริง มาเดี๋ยวคนนะเขาอยากตอนแรกทำกูทำก็ต้องสองสองวัน